สวัสดีทุกคนผมเคียร์ผมจะเล่น Minecraft Lucky Block SkyWars แล้วก็อะไรวะ
แล้วก็อะไรอ่าน
Universe
ใช่แล้ว กูเพิ่งบอกไปตอนแรกเธอว่าอ่าน
แน่นอน
Universe ไม่รู้จักจำเป็นสมองเลยฮะจำมาแน่ว่าเขาโอ้ไม่มีอะไรไม่มีอะไรแล้วนี้นะครับก็มาสู้กับอะไรฮะ
Windows XP เดี๋ยวนี้เราต้องสู้กับคอมพิวเตอร์
อืม
Windows แล้วเหรอ
ใช่ วันนี้เรามาถึงกับแบบ Windows กันแล้วเนาะซึ่งผมทุกคนสงสัยว่า Windows ไหนมี Windows อะไรกันบ้างถ้าจำไม่ผิดนะ มันจะมี Windows เอ็น ที แล้วก็ Windows XP แล้วก็ เจ็ด แปด แล้วก็ แปดจุดหนึ่ง แล้วก็ สิบ แล้วก็ สิบเอ็ด ซึ่งล่าสุดตอนนี้เนี่ย สิบเอ็ด มาแล้วนะทุกคน ซึ่งทุกคนเนี่ยสามารถลง Windows สิบเอ็ด ได้แล้วเนาะ แต่ว่า Windows สิบเอ็ด เนี่ยคือว่าแบบถ้าเราจับเกตเนี่ยคือแบบมันเรื่องมากมากเลยเอาตรงๆ เราต้องเปิด ที เอฟ พี ที พี เอ็ม แล้วก็ต้องเปิดนู่นนี่นั่นแบบเยอะมากเลย คือคอมวิ่งอัพไม่ได้เออรู้แค่เนี้ย
แล้วแล้วรู้สึกว่าถ้าอัพอะอาจจะแหลกด้วยนะ
ไม่รู้ดิ ซึ่ง Windows เราเนี่ยต้องเป็นโหมดเขาเรียกว่าไงนะ โหมด BIOS เนี่ยต้องเป็นแบบ ยู อี เอฟ ไอ นะ ซึ่งของผมมันมันไม่ได้เป็นแบบนั้นไง คือมันต้อง Windows ใหม่เป็นแบบ ยู อี เอฟ ไอ ต้อง Windows ใหม่เป็นแบบนั้นนะครับ แต่ผมแบบเออขี้เกียจลงก็เลยแบบเออกูไม่เอาก็ได้นะครับ
แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอนาคตเราก็ต้องอัพอยู่ดีเดี๋ยวมันก็เลิกเลิกอันนี้อัพ
เออน่ะ
Windows สิบ
โอ้โห แต่ป่านนี้ก็น่าจะมีคนใช้ Windows เจ็ด อยู่เลยมั้ง น่าจะมีนะ เออ กูกูเห็นอยู่แวบๆ แต่ Windows เจ็ด นี่นานมากเลยนะ
เฮ้ยเราคุยยาวแล้ว
แต่ Windows เจ็ด มันเปิดช้า เออ ยาวก็ยาว <laughs> ยาวบ้าไอ้เพิ่งหนึ่งนาทีเอง มาก็มาเนี่ยคร่าวๆนะครับ มาเปิดกันเลย Universe มาแรกเลย วางเลย ถ้าเป็นรับทองเหมือนเดิมเนาะ โอ้โห วางโคตรใกล้ มาเปิดเลยปั๊บโอเคโหเริ่มมาได้ต้องถ่ายกับเอเวอร์ลเลยว่ะ เย้ มึงมองอะไร ฮะ
มันเดี๋ยวกูเสร็จ stack หนึ่ง
<laughs> โอเคครับ เอเวอร์ลหอยบอยเนาะเมื่อกี้รองเท้าของเรานะทุกคนบอกไว้ก่อนนะอุ้ยดาบดาบเออเออ
แล้วโดกู ยิง
อ้าวมายี่ไปออกเป็นวิษณุไอ้ player โอ้โหมึงไป
อ้า
player โอ้โหแม่งใส่แมสด้วยโอ้โหยุคใหม่ player ยุคใหม่ใส่แมสอันนี้เป็นหมวกใส่แล้วก็เป็นหมวกเอเลี่ยนเหรอใช่วะไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่าทำไมหน้าตาผมมันน่ารักแต่วะใช่ไหม
แป๊บนึงแป๊บนึง
อ้าวทำไมน้องแป๊มอ่ะเธอไม่เคยมีเวลาให้เราเลยเหรอถึงแป๊บนึงตลอดเลยอ่ะ
เธอมันไม่สำคัญไงเธอมันต้องเอาเวลาจากฉันหรอกไปไกล
โอ้ยกูตกหลุมโอ้ยตกหลุมรักเลยเนี่ย
อ้า
อะไรเนี่ย PlayStation โอเคกีฬาสู้ PlayStation แม่งเลยมาอย่างงี้
อ้าว ถ้ากูเคยพูดแล้วมึงไม่เอาเองอ่ะ
เอา <laughs> อันนี้เป็นเค้กปุ๊บปุ๊บทิ้งไปไม่เออมาก็ได้สักหนึ่งอันกินไปผมจะโชคดีอย่างนี้ก็เป็นงานอะไรไม่โชคดีหรอก อันนี้เป็นแอปเปิล diamond
โชคดีอะไรมึงเป็นคนไม่มีโชคมึงจะโชคดีอะไรมึงหวังอะไรถามจริง
ไอ้บอย มันเป็นแอปเปิล diamond อะนับไหมเนี่ย
ไม่นับไม่นับครับงั้นกูก็เอาอันเนี้ยนับอ่ะกูก็สิบแต้มอ่ะ
เนี่ย เออ ไม่นับสินี่มันมันไม่ใช่แร่นี่มันคือ diamond ของกูมันเขียนว่า diamond apple ของมึงเป็น rainbow โอ้โห มึงเล่นมันเอาบ่อยเนาะอุ้ยอะไรอะ the ระเบิด record
เดอะระเบิด record ว่าฟัก
คนบอกว่า the ระเบิด record
ไม่มึงก็อ่านภาษาอังกฤษดีมึงจะภาษาอังกฤษคำไทยคำไม่ได้นะ
จำคำว่าระเบิดไม่ได้อ่ะเนี่ยเนี่ย explode อะไรเหรอ
เอ็กโพชั่นไง
เอออ้าวนี่ค้างเหรออ้าวค้าง อ้าวแล้วเป็นไรค้างอ่ะ
เออค้าง ว่าเอ็กโพชั่นนั่นแหละ
โอ้ มาต่อไปมานะครับทุกคนหายค้างแล้วอุ้ย
โอ้โหของกูของกู
อันนี้มีเก้าเก้าคูณสามเฮ้ยเดี๋ยวสิของกูจะมาคูณมันก็ทำไมมึง
ของกูกู
drop คืนมาเลยนะโอเคเมื่อกี้ผมไปคูณมันทุกคนเก้าคูณสามแล้วกับยี่สิบเจ็ดเนาะผมไปคูณมาแล้วเนาะอ่ามาได้มาที่เจ็ดบล็อกโอเคนี่ก็หายไปมึงมึง drop บล็อกคือเลยใช่ไหม
วางคืนได้แล้ว
อ๋อโอเคมายี่สิบเจ็ดบล็อกอ้าวอ้าว มึงมึงทำอะไรกูมึงมึงฆ่ากูเหรอ
เปล่านะมึงได้เท่าไหร่อ่ะไอ้เมื่อกี้
อ้าวแล้วแล้วกูตายได้ไงได้ยี่สิบเจ็ดแต่ชื่อมึงฆ่ากูนะ
บั๊กเปล่า
รักก็บ้าแล้วอันนี้ใครจอยเกมกันน่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
พวกมึงนี่ขยันจอยเกมเลยเนาะ สงสัยแบบสกายบอลเขาแบบเอาคนเก่งๆมาจอยเกมอันนี้เป็นแอปเปิล
อ่ะ
forest แอปเปิลป่ากินแล้วเป็นเจ้าป่ากินแล้วกากนะเอาตรงๆไม่ได้โหเลยเลย อันนี้เป็นเฮ้ยเอ็นเอ็นไม
โอ้ยแล้วกูได้อ้วนอีกแล้ว
เอ็นไมเฉยว่ามันอ่านว่าอะไรวะไดนาไมต์อ๋อไดนาไมต์เออไม่ใช่เอ็นไมยา โอ้ เลขเนี่ย
แล้วเมื่อกี้กูได้หมวกอ่ะ
เสียเองไม่รู้เสียเองหุ้ยเสียโชค
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวกูบอกเลยว่ากูมีของแล้วมึงดูกูแน่
อ่ะผมได้บ่อน้ำมันได้ผมเสกบล็อกเหล็กก่อนเก้าบล็อกทุกคนบอกถ้าเอาของดีไปจะได้ของดีอ่ะงั้นกูเอาไปเลยบล็อกเพชรหนึ่งบล็อกโยนเข้าไปเลยว้ายเอากูจะเสี่ยงโชคเฮ้ย
กูเอาคืนไงกูเอาคืนมึงทำของกูหายอะเมื่อกี้
เออเอาบล็อกเพชรเสี่ยงโชคไปเลยมาได้เป็นเฮ้ยจริงเหรอคือถ้าเอาบล็อกเสี่ยงโชคมันจะได้ของดีจริงเหรอวะแล้วมันก็ได้จริงแล้วเนี่ยได้บล็อกทองมาหกหนึ่งบล็อกหนึ่งกองกว่า
แล้วแล้วทีแล้วบอกไม่เกี่ยวหรือไม่จริง
เออมันกำหนดเป็นบล็อกทองเหรอเอออ่ะเดี๋ยวรอบ่อน้ำอีกรอบนึงเดี๋ยวอีกรอบนึงนะถ้าได้บ่อน้ำโอ้โหระเบิดแล้วกูได้บ่อน้ำมาแล้วอ่ะ
อ้าว
โอ้โหบ่อน้ำกูเจ๊งเลย อันนี้อ๋อยังไม่เจ๊งนะได้ยังบล็อกเหลืองอยู่นะเสเก้าบล็อก
ไอ้ยมัวแต่ทำอ่ะมึงมึงมึงมัวแต่ทำอ่ะมึงจะมึงจะได้เปิดต่อไหมอ่ะ
อ่ะ อันนี้เป็นเค้กเคิร์นะเป็นคนเค้กคำสาปถ้าจะไม่ผิดกินแล้วมันแบบไม่ดี
อย่ามาอย่ามาเข้าใกล้ดิของกูอ่ะ
เอ่อ มันดีหรือเปล่าวะ มันมันตีไกลไหม ก็ถามว่าไกลไหมก็ <laughs> เออไม่ได้ไกลอะไรเลยเหลือสามแปดสี่สิบนะเหลือเท่าไหร่แล้วมึงอ่ะฮะ
ยี่แปดสามเอ็ด
ยี่แปดสามเอ็ด
มึงถามไปมึงก็รู้ว่าตัวเองเยอะกว่ามึงถามทำไมวะ
เหลือน้อย <laughs> เหลือน้อยเนาะเดี๋ยวผมรีบเปิดให้แล้วกันมาต่อไปอันนี้เป็นที่ไปมังกรเดี๋ยวกูไปฆ่ามังกรไม่ได้ให้มาอย่างนี้เฮ้ยนี่เป็นหนูซึ่งหนูเนี่ยมันจะวิ่งเร็วทุกคน
มึงอย่าทำอะไรที่มันทำอะไรที่มันง่ายๆดีวะ
บอย จี๊ดจี๊ดบอยดูนี่อย่าเพิ่งเก็บนะจี๊ดจี๊ดเออเอาไปเถอะให้ไปเถอะแค่แค่ speed ผมไม่จำเป็นต้องใช้หรอก
เอ้ยเรามันอาจจะมีบัฟอาจจะมีบัฟโหดกว่านั้นก็ได้นะเมื่อกี้เกาะแดงด้วย
มัน ก่อแดงบ้างสิอยู่นี่กูไม่เห็นมีก่อแดงเลยมันแค่เป็น speed เฉยอ๋อต้องถือด้วยบอย ถ้ามีเข้าตัวมันไม่ได้มันต้องถือด้วยอ๋อต้องถือต้องใช้โอเคเข้าใจแล้ว
ไม่เชื่อ
อ้าวมึงก็ลองถือดูสิครับคุณพี่เออโอ
กดกดกด F กด
้
F ก็ได้กด F
อ๋อกด F ถือเดี๋ยวไม่ใช่มันคือเริ่มเวอร์ชัน
เอาคนละเวอร์ชัน
กูโง่จะไปกดตามมันเนี่ยโอ้โหตัวนี้อันตรายจังวะเดี๋ยวเกม crash
เหลือเหลือเท่าไหร่นะ
อันนี้เป็นดาบเหลือสามเจ็ดกับสามหก
โนน้อยจัง
อันนี้อะไรในแกะเข้าเกมมึงจะมาทำไมให้แกะอันนี้ลาพิษโอเค get sick จงรับความป่วยเข้าไปซะอ้าวไหนไม่เห็นป่วยเลยโอ้หลอกลวงอันนี้เป็น redstone ไม่นับเดี๋ยวคลิปหน้านับ stone แม่งเลยบล็อกทองโอเคยี่สิบเจ็ดบล็อกเนาะกูได้บล็อกทองมานะบอยยี่สิบเจ็ดบล็อก
เฮ้ยโกงเหรอมึงโกงเหรอ
<laughs> อาเสกแล้วยี่สิบเจ็ดบล็อก
เดี๋ยวนี้หัดเดี๋ยวนี้หัดโกงนะพี่ที
เฮ้ยนี่คือแร่เหรอที่มึงขุดอ่ะฮะหรือเสี่ยงโชคหรือคือแร่
ใช่แร่แร่
อันนี้เป็นแอปเปิลดำแอปเปิลอ่านไม่ออก อันนี้เป็นแอปเปิลธรรมดาไม่เอาเฮ้ยแอปเปิลเอาจริงว่าบอย
หืม
สองกล่องได้เกือบได้แร่เยอะมากเอาตรงๆอ้าว ค้างเยอะเหรอ
อ้า
อ้าว อ๋อกูนึกว่าค้างมันตีแกะไม่ได้ ทำไมมัน
อะไรวะ
มันได้โอ้ยเมื่อกี้กูตกใจไงมันตีแกะไปแล้วแล้วแกะมันอยู่นิ่งๆไอ้แกะเวนี่อะไรบ่ายอะไรไม่เห็นเป็นไรเลย
บาย ลอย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 ดิมึงไม่ลอยวะ
รอยอะไรอันนี้เป็น SkyWars diamond
มึงไม่ลอยทำไมกูลอยอ่ะ
แล้วกูจะไปรู้เหรอ
มึงโกงเหรอ
มึงถาม หรือมีหรือมี buff slow fall วะของกูอ่ะมัน buff ต่อยช้าไม่ใช่ต่อยช้า
ต่อยช้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต่อยช้าแล้วเหรอ
ลงช้า อันนี้เป็นอ๋อ lucky block ธรรมดาอ่ะยี่สิบเก้าสามสิบนะ มึงควรเลิกกวนกูเอาจริงๆเพราะแบบกูเหลือเยอะมาก
ยี่สิบเก้าสามสิบ
อันนี้อะไรเกมมิเตอร์เอ๊ะทำไม
กูว่ากูก็ไม่ได้กวนขนาดที่มึงทำให้มึงตายได้นะกูก็ไม่ได้กวนมึงตายเลยนะมึงบ้าเปล่า
หรอ เออมาพูดถึงกูกูลืมตีมึงเลยอ่ะไหนกูตีมึงบ้างดิ ไหนโอ้โหแล้วมันเอาผีเออกูตี
ข้างๆกูไม่ได้อยู่แล้วมึงทำอะไร
มึงตีกูของจะหยาบมาถ้าเขาใกล้แล้วของจะหลับเหรอไหน
เปล่า
อ่ะมันไม่ตายอ่ะ แต่กูตายอย่างน้อยกูกูที่แน่กูมั่นใจว่ากูชนะไปทองมึงแน่
อ๋อทีกูจำได้แล้ว
จำอะไรจำเก่งเนาะ
หนูมันกินได้นะ
ฮะอ๋อกินได้อะไร
ก่อแดงเต็มเลย
เหรอ
อืม
เออจริงด้วยว่ะกูต้องมีคนด่ากูง่วยเลยแล้วคนบ้าเนี่ยมันกินหนูเนี่ยมึงไปกินน้ำขาวติดโควิดแล้ว
ก็ ก็ก็กูจำได้ว่าหนูมันกินได้กูว่าพูดอยู่ก่อแดงมันเต็มเลยตอนนั้น
ไม่ อ๋อมึงคุยกูก่อน
แล้วมึงก็ไม่เชื่อกู
มึงกินน้ำขาวติดโควิดแล้วกินหนูจะติดอะไรอ่ะ
ติดใจ
อ๋อโอเคเลยมึงก็นี่ก็ไปสรรหากินหนูแล้วไอ้ไอ้
มึงรู้กินกินกินหนูแปลว่าอะไรกินหนูคือหนูที่จะแปลว่าแทนตัวเองอ่ะก็คือกินกูติดใจนะ
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวผมเอาบล็อกเพชรเสี่ยงโชคนะเดี๋ยวกูเสี่ยงบล็อกเลยก่อนเก้าอันอ่ะเสียนะเก้าอันรอบนี้ลองเอาเพชรโยนไปอีกรอบกันจะได้เพชรทองไหมเฮ้ยอ้าว เฮ้ยบอยพอมันเอาเพชรโยนไปมันได้แบบพูดจริงว่ะมันได้ของดีก็จริงเหรอวะ
ไม่กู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  กูสุ่มได้ทีไรมันก็ดีแต่แร่นะไอ้ไอ้แร่เออถูกละเพราะว่าว่ามันน่าจะเป็นแค่แร่แหละมันคงไม่มีระเบิดหรอก
ไม่รู้ว่ะอันนี้เป็นแร่
ไม่รู้อะไรล่ะก็เถียงจังไหมอ่ะเถียงหรอมเถียงกูหรอมกล้าเถียงกูหรอ
โอ้โห โอ้โหแร่เอเลี่ยน เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เถียงอะไรเลยอันนี้เป็นมึงขยันเข้าเกมจังเลยเนี่ยกูหัวเราะเดี๋ยวมึงเลิกเข้าเกมเถอะนะโอ้ย
เฮ้ยเขาจะได้เขาไม่ได้กับเรามึงไปไล่เขาทำไมวะ
มันถ้ามันมันมันเข้ามาแล้วมันมาตีอะไรกันมึงเข้าใจไหมเฮ้ย
ไม่เข้าใจ
จ้ะ มาเหลืออะไรแล้วอันนี้เป็นก่อดำอ๋ออีซอมบี้นี่เอ้ยอยู่ในไปทองไหมน่าจะได้อีกแหละเพราะมันเหลือหลายกล่องอันนี้เป็นธนูธรรมดาจะไม่ผิดนี่ไงธรรมดาจริงด้วย เออเออไม่ธรรมดาดีกว่า ตอนแรก นึกจะธรรมดาเหมือนไอ้บอยไหนลองยิงหน่อยสิโอ้โหสะท้อนเข้าหาตัวกูได้เนี่ย
What the fuck What the fuck
โอ้ยเอาอะไรเนี่ยเอามือตีกูเหรอ
ไม่ได้ตีนะ
ไม่ได้ตีในของกูสลับครับ
เออ ก็มึงอาจจะไปตีกูแล้วของกูกรอบมันสะท้อนอะไร
กูจะไปตีมึงเลยไอ้บ้า
บางทีมึงดูหน้ามันมันมันก็ได้แร่แล้วนะเนี่ยแร่เห็นปะ
ฮะอ๋อหมายถึงบ่อน้ำ
เออแร่ชัวร์เห็นปะกูพูดแล้ว
เอาแร่บ้าอะไรนี่มันฝรั่ง
ใกล้เคียงปะมันฝรั่งไม่ใช่แร่เหรอวะตอนมึงไม่อาหารตอนมึงไม่อาหารอ่ะมันเป็นแร่ปะมันคือแร่
ไม่ใช่ ครับอันนี้ธนู
ถูกปะ
อันนี้ธรรมดาของแท้เออนี่ไงธรรมดาจริงด้วยอันนี้เป็นดาบไม่เอาเหมือนมึงเหมือนกันแหละ
ธรรมดามึงอ่ะ เอามึงมึงเฟี้ยวมากมั้งถอยปะล่ะ
อีอันนี้ธนูขาวก็ธนูสโนยิงแล้วเป็นอะไรวะ ไอ้แม่มันมันจะมายิงกูทำไมเนี่ยเอ้ยเราได้บัฟนี่มานี่หว่าคนไปหาจากไหนวะเนี่ยอ่ะได้อยู่เออ
จะหมดแล้วนะ หมดแล้วนะจะหมดแล้วนะจะหมดแล้วนะจะหมดแล้วนะ
มึงควรเลิกกวนกูเพราะกูแบบเหลือเยอะเลย อันนี้เป็นอะไรอ่ะเป็นแร่ถ้าจะไม่ผิดเอ่อ ไม่เอาแล้วกัน น่าจะกาก
กูไม่กลัวมึงเลยนะมึงเปิดใช้นะ
เหรอโอ้โห บอยดูในดูใน map lucky block เพียบเลยอุ้ย
เออ มันเปิดได้หมดแล้วกันนะไปละ
ได้ emerald มาอีกแล้วอ่ะยี่สิบเจ็ดอ่ะโอเคยี่สิบเจ็ดบล็อกเสร็จแล้วโอ้โหคือเอาจริงอะคลิปนี้เราได้แบบแลกกันเยอะมากเลยจริงๆอ่ะอันนี้แตกไฟได้ออกไปแลก black hole
ไม่เยอะก็ไม่เห็นก็ไม่ ก็ไม่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะ
เยอะอ่ะเดี๋ยวใกล้หมดแล้ว
ก็กูบอกก็กูไม่เยอะอ่ะ
ก็กูเยอะอ่ะนี่ได้ lapis มาอีกแล้วโอ้โห เยอะมากโอ้ย Wither อ่ะปิดแล้วเฮ้ยอันนี้หมดยัง
หมดแล้ว
โอเคอันนี้เป็นดาบหลุมดำ damage น้อยกว่าไม่เอาบล็อกเหล็กอ่ะต้องเอาให้หมดเดี๋ยวเราแพ้มันบ่อน้ำอ่ะเอาบล็อกเหล็กเสี่ยงบ้างเอาบล็อกเหล็กเสี่ยงโอ้โห
แล้วแล้วตอน แล้วตอนแรกบอกไอ้นี่
บอกอะไร
บอกมั่นใจว่าแรกชนะ
ก็ชนะไง
แล้วทำไมมึงกลัวแรกกลัวแพ้เมื่อกี้
กูไม่กลัวแพ้เหรอ
เออ
พูดตอนไหนบ้างเดี๋ยวเดี๋ยวกูยังไม่ได้พูดเลย
มึงบอกเดี๋ยวแพ้เดี๋ยวแพ้มัน
อ๋อที่ก็เก็บมาเยอะแค่เดี๋ยวกลัวแพ้มึงเออ
เอาก็ก็ก็ตอนแรกมั่นใจว่ามึงชนะมึงจะกลัวแพ้ทำไม
เอองั้นกูมั่นใจแล้วว่ากูชนะเออ
เออแล้วจะกลัวแพ้ทำไมวะถามจริง
อ่ะ บอยฝากเสกกล่องไอเดเชนหน่อยไปวางกล่องเลยก็ได้
แล้วแล้วแล้วถ้ากูไม่เสกอ่ะ
ผมจำได้ดาบนี้ damage เยอะแต่ว่ามันตีได้แป๊บเดียวคือมันจะแตกถ้าจำไม่ผิดนะอ่ะ
กูแล้วถ้ากูไม่เสกอ่ะ
เดี๋ยวผมอันเก็บทิ้งเคฟไปก่อนเสกสิเฮ้ยเสกแล้วอ่ะมาผมกล่องซ้ายกูยังเปิดไม่หมดนะกูขอใส่ของไปก่อนเพราะแรกกูเยอะเกินมึงอย่าเพิ่งแอบเปิดดูนะอ่ะโอเคใส่ไปก่อนมาผมรีบเปิดก่อนไม่ใช่กูเปิดแล้วได้ระเบิดแบบแรกกูเดินกล่องกูหายไปเลยนะ <laughs> ต้องมานั่งเสกใหม่
เออกูกูกูว่าใช่แน่เลยกูไม่ใส่กล่องกูไม่ใส่กล่อง
โอ้ยโอ้ โห อันนี้ดาบ damage เออเยอะจริงๆอ่ะเก็บไว้ก่อน มาสิบสิบสองแล้วทำไมกูเหลือเยอะจังวะเนี่ย <laughs> โอ้
แล้วบอกกูกลัวก็ไม่ใช่เพราะกลัวฆ่ากูไม่ได้ฆ่าไง
คลิปนี้เราแทบไม่ได้ตีกันเลยอันนี้เป็น loot box อ้าวมันแตกไฟก็ไม่ได้นะทุกคน
ไอ้ที่สำคัญ
อ้าวค้างจริงเหรออ๋อไม่ได้ค้างอ่ะผมไปเตะธนูไว้แหละ
ไม่จริงอ่ะ
อ๋อดาบอ่ะดาบ damage สามสิบขอบคุณครับ SkyWars ทำอะไรไม่ได้เลยธนูก็กากกากหมดเลยกากมาได้บอยเลย
เอาเอาเอาเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายนะเราตายนะ
มาสิบสิบแปดแล้วเสี่ยงโชคมึงขอแล้วละอย่าเพชรทองเลยนะกูจะได้เยอะแล้วโอ้โหมันให้ระเบิดกูมาบอยมันมีระเบิดเดี๋ยวนี้เป็นบ่อน้ำอ่ะวางไปเลยลูกเดียวแปดกล่องจะได้เร็วๆปึ๊บโอ้โหไอ้บอสเวนนี่ เอ้ยอ่ะตียังไงกูว่าแล้วดาบพังเร็วจริงนะผมจำได้อยู่
เออ
อันนี้เป็นดาบ The Killer จะไม่ผิด damage เยอะใช่ไหมนี่ไงจริงด้วย ไม่ใช่ดาบ The Killer เป็นดาบเลือดนี่หว่าเก้ากล่องแล้วมึงทำอะไรเนี่ยเคียวยะ
What the fuck
โอเคหมดแล้วบอยรอบนี้เอาเมโลอยู่เอ้ยเอาเพชรอยู่นะนี่นะบล็อกเพชรเอ้ยไม่ใช่บล็อกเพชรอ่ะแร่เพชร โอ้โห พอกูแร่เพชรอยู่กูได้เพชรทองว่ะบอยเอาจริง
ไม่เกี่ยวหรอกเชื่อกู
เออไม่น่าเกี่ยวหรอกอ่ะมาหมดแล้วใส่แร่กันเลยแล้วมีตรงไหนอีกวะหมดยังวะเดี๋ยวก่อนนะอ่ะหมดแล้วในของมึง
เกลียด
เอ่อ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เออกูแพ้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 
หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดกูเยอะกว่าเย้โอเคเย้เราชนะเพชรทอง
มึงมีของ เพิ่งเคยชนะเหรอเพิ่งเคยชนะแร่เหรอ
<laughs> กูบอกแล้ว
เพิ่งเคยเหรอ ก็ชนะมาบ่อยแล้วครับก็ให้มันชนะบ้างจะเป็นอะไรไปหรอ
จ้า เดี๋ยวต่อไปเรามาสู้บอสดีกว่าแล้วก็มาสู้เองก่อนมาทุกคนมาเดี๋ยวผมขอ craft ของนะมา craft ของสักครู่อ่ะใส่หมวกเออกากว่ะแล้วแร่ Hypixel ล่ะโอ้ craft ไม่ได้อ่ะไปไหมได้กันเนาะมาเดี๋ยวเราไปหาบอสกันเลยมาบอยพร้อมยางกิน buff เลยเดี๋ยวจะไม่ทันบอกมันกินหนูไปแล้วผมจะบอกว่าหนูกินได้ด้วยนะอ่ะเผื่อมันลืมกันอันนี้กินจะ warp
ลืมอะไรล่ะกูเป็นคนบอกมึง
กลัวมึงลืมไงอ่ะแอปเปิลดำกินไปเลยแล้วก็หนู แล้วมีอีกไหมของเรามีเค้กอ้อยคุกกี้โอเคต้องจัดเต็มมาไปพร้อมยัง
ทำละ
มาทำไมเราไปด้วยกันเลยมาไหนบอสจะหมดแค่ไหนกันเอาธนูยิงกันสิโอ้โหแล้วรถเป็นน้ำ อาร์ เค สี่ดอกแตก
What the fuck
ก็ธนูมันออกหลายดอกเลยแล้ว damage มันเยอะอ่ะเนี่ยมึงลองตีมาดิอ่ะตีดิ อ้าวนี่ตีแล้วเหรอ
เดี๋ยวแล้ว
โหเลือดจะลดอยู่เนี่ย
โอ้ยโอ้ย
อ่ะ รอบนี้เดี๋ยวบอยตีเอาไม่ตายเอาไม่ตาย
เอ้
โอเคมารอบนี้ขอตีคนเดียวบ้างนะมาเอาดาบไปตีเดี๋ยวผมจะบอกว่าดาบเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าดาบนี้มันพังไปจริงๆเห็นปะก็พังเร็วอยู่นะ
ย
อันนี้กูตีโดนไหมเนี่ยอ่ะโดนแล้วเห็นไหมดาบพังเร็วมากเลยผมว่าดาบไม่ตีแรงกว่าเนี่ยเออนี่ตีแรงกว่าเออเอานี่ดีกว่าอันนี้ทิ้งไปเฮ้ยกากพอแล้วแค่นี้ละกันขออีกรอบมาธนูยิงปึ๊บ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 โอ้ยแหลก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 
โอ้แหลกมึงยิงจะแหลกทำไมล่ะโอ้
โอ้ ย อ่ะหมดแล้วโอเคมากินรับรอยต่อไปของเราไดนาไมต์นี่ไม่ได้ใช้เลยผมทุกคนอยากให้ใช้อะลองใช้ดูก่อนก็ได้ปาไปแล้วโอ้โหโดนตัวเองไดนาไมต์ปาแล้วเลือดบอลไปด้วยนะทุกคนเผื่อทุกคนอยากรู้ <laughs> พร้อมยัง
ทำแล้วเอ้ยมึงนี่เล็บนะ
<laughs> มาเท่าแล้วกันมาอะไรมึงมาอ้ายโอ้โหปุ่มกูปุ่มกูสลับอ้าวค้าง
กูค้าง กูค้างไปแล้ว
<laughs> ประเด็นคือมึงตีกูแล้วปุ่มสลับไปแล้วในสปินอ๋อแต่เจอค้างกันนี้ก็ผมว่าเราไม่ต้องสู้แล้วอืถ้าเราถอดเกาะแล้วกินรับกันก็จะแบบเสมออะไรเพราะมันกินแล้วได้เกาะแดงไงเออ ยังไงก็เสมอเพราะแบบได้กิน
ครับ
buff กันอ่ะอืมนั่นแหละโอเคครับก็ยังไงสิ่งนี้ก็เสมอไปแล้วกันเนาะอืมเพราะแบบแอปเปิลมันโหดจริงนะครับโหดตัวเกมค้างเลยนะซึ่งเกมกูไม่ได้ค้างมานานแค่ไหนนะมึงต้องรู้ว่าไม่ได้เกมค้างมานานแค่ไหนแล้ว
ครับผม ไม่ได้เสมอนานแล้วนะ เอ้ยเราก็ไม่ได้เสมอนานเหมือนกัน
อ่ะถือว่าคลิปนี้เสมอเนาะส่วนบอลแล้วก็ชนะไปส่วนนะเพชรทองก็ชนะไปนะครับทุกคน
ถ้าเราคลิปนี้ผมชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe ช่องผมจะได้ชมคลิปหน้าบ๊ายบาย